People that work at Abbey Wood.
She told the Sunday Times before it came into force last March,
I actually lived in two houses here because we moved
threatened.
Too small.
And she says the continuing debate over its implementation
ที่อ้ายเคยเฮ็ดงาน
a massive toll on her.
ครั้งล่าสุดที่
In the High Court
ทหารนะคะ
alleges the policy
My last army quarter.
This one อันนี้บ้านหลังที่อ้ายเคยอยู่นะ <laughs> ว่าไง หายไปแล้ว นี่นะคะ
Head of football's world
หลังที่อ้ายเคยอยู่
has called for
ตอนเฮ็ดงานเป็นทหารนะคะ ตอนเป็นทหารอยู่
for teams.
ตอน last job งานล่าสุดนะคะ
That wasn't a very nice
บ้านหลังนี้นะคะอ้ายอยู่นี่
Nice little house.
Yeah, oh, big house.
Yeah, the rooms are quite small. It's just because it's modern style.
Woman to reach
Yeah, บ้านแถวนี้สวยงามนะ Brick อะไร brick
The 19-year-old booked her spot
เป็นอิฐแดงนะคะทุกคนสวยนางมัก
It's 3 minutes past 12. Thank you, Adam.
นะคะทุกคนมื้อนี้มาไอเกีย เมื่อกี้ไปเดินเลาะส่วนหนึ่งแล้วครั้งนี้วันนี้มาเลาะช้อปปิ้งหาโซฟานะคะ ทุกคนเอ้ยนี่น่ารักมากเลยเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัว เป็นไอเดียให้นะคะโอ้นี่เก็บกระเป๋า น่ารักมากเลยอ่ะ It's lovely.
It's quite cool.
Yes. I like this one. ชอบห้องเก้าอี้แบบนี้นะ
Yeah, a big IKEA next to us in Dubai, and it's the only place you could buy it.
Yeah. พากันลองนั่งนะคะทุกคนโซฟาสวยมาก เป็นห้องรับแขกกับห้อง dining ด้วยกันนะคะ ห้องกินข้าวทำน่ารักมากเลยเนาะแบบนี้
Oh,
ก็ทำสวยดีเนาะ It's lovely. Fireplace เตาผิง ดูห้องนี้อันนี้ก็น่ารัก Tea time สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะห้องนี้ นี่ก็สวยดีนะ มันก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เยอะมากเลยนะ เลือกบ่ถูกหรอกค่ะทุกคนจ๋า มีตังค์นี่เอาหมดกัน <laughs>
Buy something like that.
โซฟาอันนี้เป็นแค่ตัว L มาอย่างนี้นะคะทุกคน1,000กว่าบาท โอ้1,000กว่าปอนด์ <laughs> 1,000กว่าปอนด์40,000กว่า45,000 46,000นะ ประมาณนี้นะ แค่ตรงนี้นะคะทุกคน แค่นี้เอง แต่ไม่รวมหมอนนะ มีแต่โซฟา1,000กว่า40,000กว่า บ้านเอื้อยมาติน โซฟา14,000 ยูโรค่ะทุกคนโอ้14,000 ปอนด์ อันนี้แค่พันเดียว <laughs> บ้านพี่สาวเพิ่น โซฟาเพิ่นแพงแพงค่ะทุกคน 14,000 ปอนด์ ห้องนี้ตกแต่งได้ดีมาก สวย เก็บแก้ว ทุกคนสไตล์ การแต่งห้องครัว คนเยอะจังเลยตรงเนี้ย สีดำนะคะ ดำ ดำแล้วก็ navy เนาะ สีน้ำเงิน What is that? ไอ้บอกให้เบิ่งอ๋อ step
So you can reach the top.
<laughs> Yeah, that's good. เอาบันไดไว้เอาของข้างบนนะ ถ้าอยู่บ่ถึงนะคะทุกคน หนูจะให้ดูอะไรนี่ About this one.
Would you like colour or
I like that one.
that wine?
Yeah ใส่ที่เก็บใส่แก้วแล้วก็ขวดไวน์นะคะ แล้วก็ที่ใส่แก้วนะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะทุกคน รวมห้องครัวนะ สวยมาก แต่ห้องเมื่อกี้มีคนเยอะ คนดูเยอะ เพราะว่ามันสวยนะคะ นี่ก็ห้องครัวแบบ เป็นห้องโต๊ะกินข้าวในตัวด้วย สำหรับคอนโดนะโนว่านะ อันนี้น่าจะสำหรับคอนโด สวยงาม เครื่องล้างจาน ตู้เย็น ไมโครเวฟ oven เตา ดูอันนี้ค่ะทุกคน ดูห้องครัวฝั่งนี้ อันนี้ก็สวยนะนางก็มักกันจังซี่เด้ พื้นแบบนั้น นี่ แล้วก็ตู้ this big ใหญ่มาก อันนี้ก็งามนะคะ ว้าว จะเป็นห้องนั่งเล่นด้วย ห้องดูทีวีกับห้อง ครัวติดกันนะคะ
Full room.
ดูอันนี้ค่ะทุกคน สวยชอบสีนี้มาก
I mean, we could spend a fortune in the kitchen. We don't have to. This is a cheaper way of doing it.
นี่ตู้เย็น นี่ที่เก็บแก้ว
Yeah.
I'm agree, darling.
That's nice. กำลังมองหาสไตล์ของห้องครัวนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำ น่ารักมากเลยนะ สวย ดูห้องนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องดูทีวีที่เก็บแก้วข้างบน โชว์แก้วข้างบนนะ เป็นโซฟา เป็น dining room ตรงนี้ เป็นโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว สวย นี่ก็จะเป็นสไตล์ห้องครัวนะคะทุกคน เป็นซิงค์ล้างจาน นี่ก็จะเป็นสีทอง จะมีโครเมียม มีหลากหลายนะ อันนี้ก็ห้องครัว นี่ก็สวย มีเก้าอี้ไปนั่งกินข้าวเช้า อันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ Yeah.
Upstairs, then we've got room for one chair.
Yeah.
Be nice to have one chair, wouldn't it?
Yeah. Yeah, I'd like to have like maybe I like this with
Wing back chair, yeah, it's comfortable.
wing back chair like this.
You snooze and
จะเป็นโซนที่นอนนะคะ